สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพันธ์เลิศล้ำ ครูโรงเรียนบ้านหุบกระพง โรงเรียนบ้านหุบกระพงก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเก้า ไร่ เป็นโรงเรียนโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ หนึ่ง มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน ปัจจุบันนางสาวขวัญพัฒน์โชติพิยรัตน์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านหุบกระพงได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและโรงเรียน เพื่อยกระดับการศึกษาอย่างต่อเนื่องรุ่นที่สอง โดยการดูแลของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่องได้ทั้งระบบ บริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ได้ศักยภาพและเกิดทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่ทักษะการเรียนรู้ ทักษะการสื่อสาร ทักษะชีวิตและอาชีพ พัฒนาศักยภาพและบทบาทของครูในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนค้นหาเป้าหมายในการพัฒนาผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ร่วมกันของผู้บริหาร ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ด้วยการวิเคราะห์โจทย์คำถาม สาม ข้อ ได้แก่ ทำอย่างไรให้นักเรียนได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ ทำอย่างไรให้นักเรียนได้สำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และทำอย่างไรให้นักเรียนได้รับการปลูกฝังวินัย คุณธรรม จริยธรรม จากการที่ทุกฝ่ายได้มีโอกาสในการแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยน เรียนรู้ และประสานความร่วมมือกัน ทำให้เกิดแนวคิดที่เหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน อย่างแท้จริง ทุกฝ่ายเกิดความตระหนักในบทบาทหน้าที่ของตนเองให้การช่วยเหลือสนับสนุนการจัดกิจกรรมของโรงเรียน เพื่อให้สามารถดำเนินไปสู่เป้าหมายที่กำหนด โรงเรียนได้ดำเนินการวางแผนการดำเนินโครงการร่วมกันผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ของผู้บริหาร คณะครู และกรรมการสถานศึกษาในการเขียนโครงการโดยการวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงเรียน ร่วมกับหาวิธีการในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น กำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย วิธีการดำเนินกิจกรรมไปจนถึงการวัดผลประเมินผลที่มีการกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จตามกรอบแนวคิดในการดำเนินงานตามแนวทางของมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ในการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบทั้งด้านการบริหารจัดการโรงเรียนที่ครอบคลุมทุกองค์ประกอบ และด้านการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีระบบสารสนเทศในการพัฒนาและดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้านต่างๆ เต็มตามศักยภาพและปลอดภัย โรงเรียนได้นำบุคลากรเข้ารับการอบรมการใช้ระบบ คิว อินโฟ และนำมาใช้งานบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียน โดยสามารถจัดทำเอกสารทางการศึกษารายงานข้อมูลสารสนเทศต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์นโยบายและวางแผนในการพัฒนาโรงเรียน เป็นการเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และเกิดประโยชน์ต่อผู้บริหารและคณะครูในการพัฒนาการจัดการศึกษาและดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหุบกระพงมีภาคีเครือข่ายจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง วัด และชุมชน มีการประสานความร่วมมืออย่างรอบด้านเพื่อพัฒนาโรงเรียนและชุมชน โดยการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมประเมินผล เรียนรู้ร่วมกันอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านหุบกระพงได้จัดกิจกรรม พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผู้บริหารและคณะครูเพื่อวิเคราะห์และกำหนดแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จำนวน สาม วิชา ได้แก่ หนึ่ง นักปั้นมือใหม่เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สอง ป่านสอนนารายณ์เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ สาม Learning and Playing เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้และการสื่อสาร โดยการนำรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ ซี เอ อาร์ Model มาจัดทำแผนการสอนหน้าเดียว ที่มีกิจกรรมการเรียนรู้ สาม ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุป ไปสู่ห้องเรียนอริยะ เพื่อพัฒนาทักษะการคิดควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ที่จัดการเรียนรู้ให้เด็กคิด เด็กนำ เด็กทำ เด็กเสนอ เด็กทบทวน เด็กบันทึกให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ชั่วโมง ก่อนเรียนนักเรียนมีพฤติกรรมที่วุ่นวายภายในห้อง เนื่องจากการที่ไม่มีข้อตกลงก่อนเรียน เมื่อเรานำข้อตกลงโดยนักเรียนเป็นผู้กำหนดกติการ่วมกัน ทำให้การเรียนภายในห้องเกิดการยอมรับกติกา ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่มีแบบแผน ในขณะที่เรียนนักเรียนจะต้องเป็นผู้คิด ค้นหาลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สร้างสรรค์ผลงานร่วมกันในแต่ละกิจกรรม ซึ่งทำให้นักเรียนนั้นเกิดทักษะกระบวนการคิด การสื่อสาร การเปลี่ยนแปลง จากที่นักเรียนเป็นผู้รับจากคุณครู มาเป็นการเรียนรู้ผ่านการคิดด้วยตัวเอง มีการทำงานเรียนรู้ร่วมกัน นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ มีโอกาสนำเสนอผลงานของตัวเอง มีการสะท้อนความคิดและยอมรับซึ่งกันและกัน
จากการเข้าร่วมโครงการนะคะก็ทำให้ผู้บริหารเองนะคะมีการพัฒนาทักษะการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะคะมีการนำระบบ คิว Info เข้ามาใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน คุณครู ผู้ปกครอง ผู้บริหารเองนะคะสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลการมาเรียนของผู้เรียนนะคะพฤติกรรมความเสี่ยงในเรื่องของการเรียนของนักเรียนได้ แล้วก็สามารถที่จะหาวิธีการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้นะคะ มีการส่งเสริมให้คุณครูจัดกระบวนการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning ซึ่งเรามีการประชุมวางแผนร่วมกันเพื่อที่จะออกแบบการเรียนรู้นะคะที่สามารถให้ผู้เรียนเนี่ยสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง มีการปฏิบัติ รู้จักการคิดวิเคราะห์ แล้วก็แก้ปัญหา แล้วก็มีการทำงานร่วมกันนะคะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ นอกจากนั้นยังมีชุมชนผู้ปกครองที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการ สร้างองค์ความรู้ที่เป็นเรื่องของทักษะอาชีพทักษะชีวิตซึ่งมีอยู่ในชุมชนของ ผู้เรียนเองนะคะทำให้ สุดท้ายเนี่ย เรารักในชุมชน รักที่จะเรียนรู้ในการประกอบอาชีพในชุมชนนะคะแล้วก็รู้ข้อดีข้อเด่นของชุมชนแล้วก็กลับมาช่วยกันพัฒนาชุมชนของเรานะคะ สิ่งที่เราได้รับสุดท้ายจากการเข้าโครงการก็คือรูปแบบของห้องเรียนอาริยะนะคะที่มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของ Active Learning สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเราสามารถที่จะขยายไปสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆให้ดำเนินกิจกรรมแล้วก็ออกแบบการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้อย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ ดิฉัน นางขวัญเรือนบุษพัก เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านหุบกระพง จากการเข้าร่วมโครงการเด็กสามารถได้เรียนรู้จากภูมิปัญญาของชาวบ้านเราปลูกป่านสอนอะไร วิธีการปลูกดูแลรักษา สามารถดึงเส้นใยเพื่อทำเป็นผลิตภัณฑ์ เป็นการสร้างรายได้ให้เด็ก สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเด็ก อันนี้จะเป็นการฝึกสมาธิให้เด็กได้มากๆ และสำคัญก็คือสร้างรายได้ให้กับเด็กได้ด้วยค่ะ
ค่ะสิ่งที่ได้รับกับตัวเองนะคะก็คือได้เทคนิคแล้วก็วิธีการนะคะจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่มีครูผู้ใหญ่เนี่ยให้คำชี้แนะนะคะจากกระบวนการที่เราได้ พี แอล ซี ร่วมกันค่ะทำให้นำมาใช้ในห้องเรียนแล้วก็วิชาเรียนของเราค่ะ
จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้พบว่านักเรียนมีการทำงานร่วมกัน กล้าแสดงความคิดเห็นร่วมกัน และสามารถสรุปองค์ความรู้ร่วมกันได้ค่ะ
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะเห็นได้ชัดว่าเด็กๆมีความสุขสนุกในการเรียนและทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆ เกิดแนวคิดใหม่ๆในการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง
รู้สึกว่า นักเรียนของเราให้ความสำคัญและตระหนักถึงคุณธรรมจริยธรรม ผ่านการเรียนรู้ในเรื่องของคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน อันได้แก่ วินัยดี มีจิตอาสา กล้ารับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง และซื่อสัตย์สุจริต ในการเรียนรู้และบูรณาการการสอนในห้องเรียนอริยะ ปรากฏว่านักเรียนของเรามีพฤติกรรมเชิงบวกที่ดีขึ้นครับ
พวกเราได้อะไรจากห้องเรียนอาริยะนะ หนูมีความกล้าออกความคิดเห็น ทำงานร่วมกับเพื่อน และนำเสนอผลงานด้วยตนเอง เยี่ยมไปเลย
ครูแกนนำมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในด้านการทำงาน การทำ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การวางแผนงานร่วมกัน ได้ขยายผลทำให้ครูทุกคนได้รับการพัฒนาตนเอง เป็นผู้ใฝ่รู้ ปรับเปลี่ยนการสอน ออกแบบการสอนแบบ Active Learning มีการสะท้อนความคิด และยอมรับซึ่งกันและกัน เปลี่ยนจากการให้ความรู้มาเป็นการสอนทักษะการคิดให้กับนักเรียน จากการเปลี่ยนรูปแบบการสอนทำให้การส่งเสริมการเรียนรู้จากผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา องค์กรต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมให้ความรู้กับนักเรียน อีกทั้งยังสนับสนุนเปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่มีในชุมชน ทำให้นักเรียนเกิดแรงบันดาลใจ สามารถสร้างและค้นพบเป้าหมายชีวิตของตนเองได้สู่อนาคตในวันข้างหน้า